สวัสดีครับ OTAKUULTRA นะนี่คือ Walmart คลิปที่สามของปีนะแล้วก็เป็นครั้งที่สองใน Canada นะ ก็เดี๋ยวจะเข้าไป Toy Hunt กันนะครับ
ได้แบทแมน
โอเคครับ มาตรงของเล่นของ Marvel นะ ก็ราคา สิบสองจุดเก้าสอง คำนวณออกมาบวก tax อีกเอ่อ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วคูณ ยี่สิบหก นะ ก็ จะออกมาประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทนะ โดยแบบก็จะมีตามนี้นะ Big Time Spidey นะ Beast นะครับ Hawkeye แล้วก็ โอ้ หล่นเต็มเลย แล้วก็ Sandman นะ คือเห็นเท่านี้นะ ตอนนี้
ไปแฟนแมนน่ะขอดูสิ
เนี่ย Big Time มีเยอะมากนะตัวนี้ แล้วก็มาที่ เอ็ม แอล นะ จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดเก้าสอง นะ ก็จะมีไอตัวนี้นะ ตัวที่มาคู่กับ Sentry นะ ก็ดูตรงนี้นะ Hawkeye นะ ด้านบนอาจจะมีของ Spider-Man หลงมา แล้วก็มี นี่คือใครเอ่ย Iron Fist นะ ลงมาก็จะแนวเดียวกันนะ นี่ก็เป็นไอตัวที่มาผัดกับ Sentry นะ นี่ก็เป็น Avenger นะ crossover กับ Hot Wheels นะ สองจุดสี่หก นะ โอ้โห แพงมาก โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรนะสำหรับ Marvel ที่นี่ มาตรงนี้ก็จะเป็น เอ็ม แอล ของซีรีส์ Spider-Man นะ มี Electro กับไอตัวนี้ผมจำชื่อไม่ได้นะ ขึ้นมาเป็น Transformer นะ มาหน้านี้ครับ Star Wars ตามนี้ โอเคครับ ตรงนี้เป็น Hot Wheels นะ ก็ราคาหนึ่งเหรียญนะ ประมาณ ยี่สิบเก้า บาท Thai นะ ก็อันนี้คือบวกภาษีนะ จะถูกกว่าอเมริกานะ แต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยคือไม่มีแบบที่ต้องการเท่าไหร่นะ แล้วก็ไม่ได้มีแบบที่จะซื้อให้เพื่อนนะพวกนี้นะ ก็เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นกันต่อนะครับ มาด้านหลังนะก็จะมีเนี่ย clearance นะ เป็น เอ่อ Grimlock นะ เหลือ ยี่สิบ เหรียญ Canada นะ มี Drift นะ แล้วก็มีนี่นะ Miss Marvel นะ ก็กัปตัน Marvel นะ เป็นชื่อใหม่ของเขา แล้วก็เปิดเข้าไปข้างในจะมีต่อ อ๋อ ตายละ ไปเก็บมา โอเคครับ ก็อ่ะไม่มีอะไรละ เดี๋ยวไปดูแถวอื่นกันดีกว่านะ โอเคครับ มาที่ทีเด็ดของที่นี่นะ clearance นะ ก็จะมี ดี ซี Multiverse นะ แบทแมนลดจาก สิบ เหรียญเหลือ ห้า เหรียญนะ เป็นแบทแมนในชุดของ Movie นะ ของยุคไหนไม่รู้นะ ผมบอกเลยผมไม่ค่อยรู้เรื่องแบทแมนนะ แต่ว่า ห้า เหรียญไม่จัดไม่ได้นะ แล้วก็ตัวอื่นนะก็จะมีเพนกวินนะ ซอส แล้วก็เพนกวินเหมือนเดิมนะ แล้วก็มีมิสเตอร์ฟรีซนะ หลุดมาตัวหนึ่งนะ โอเคครับ ก็สรุปของที่ได้จาก Walmart Canada คลิปแรกนะ ก็จะเป็นแบทแมนนะ เพียงตัวเดียวนะ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรน่าสนใจ เพราะว่าราคามันทำให้ความน่าสนใจมันลดลงไปนะ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ